สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เรามาดูเรามาเรามาดูล่างกันต่อล่างหน่วย สองตัวล่างรัฐบาล ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า ในทางนี้ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า อืมนี่เองหาเลย เลขที่ผิดแล้วก็คือผิดไม่ต้องเอามาโชว์เนาะเอาตัวที่มันถูกมาโชว์กัน เอานี้ล่าง เอาสูตรนี้ลงเพราะว่ามันเข้าอยู่ สูตรนี้ลงไปแล้วนี่เอาสูตรที่สองที่มันเข้าเลย อี พี ที่สามที่ลงที่แล้วจะเอามาเป็นที่สอง ล่างจับคู่กันจ้ะ ประจำวันที่สิบหกทับ หกแปด สิบหก เราจะย้อนดูตัวที่มันเข้าเนาะสูตรนี้เข้าดีอยู่ แต่ มันเข้ามาตลอดเลยแต่ไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันเยอะ <laughs> บวกเยอะขี้เกียจ บวกผิดผิดถูกถูกไม่อยากเอาลงเท่าไหร่ มาดูกันเลย เอาตัวนี้แหละแปดเจ็ด หกเก้า เจ็ดแปด เราใช้หมื่น เจ็ดเจ็ด สิบล่างสามครั้งบวกห้าคงที่ แสนสามครั้ง บวกร้อยหนึ่งครั้ง เอาหมดเลยนี่ <laughs> แปดด้วยเหลือตัวเดียวไม่ได้เอาคือตัวนี้ นี่แหละมันตาลาย มันเยอะ นี่ไม่เข้าลงเห็นมันถูกอยู่อยากให้ เอฟ ซี ดู ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะไม่ต้องวอรี่กับมัน เดือนหนึ่งมีสองครั้งไม่ต้องห่วง เจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง บวกห้า สามแปดยี่สิบสี่ หกสาม สิบแปด บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ห้าหกได้สาม สี่ บวกหนึ่งบวกสองนะคะหก แปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกสี่ได้ศูนย์ บวกไปหนึ่งแต้มคือหนึ่ง จับคู่คือสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง เลขออกไปที่หกหนึ่งนะคะ ต่อมาเลขที่ออกคือศูนย์ห้า เก้าหก เก้าหก ค้างมาที่หกหนึ่ง หนึ่งสองสาม บวกห้า ห้าด้วยจ้ะอันนี้ผิด โอ้ประเทศผิดแล้ว อ้ายเนาะ แกะยังไงล่ะ <laughs> วิธีลบความผิดมาใหม่ โอ้ยมือบ้าง ลองดูสิ ลองดูสิ เอามือบ่เป็น <laughs> ใส่บ่เป็นแล้วรุ่นนี้ เอามาอย่างนี้อ่ะ คือบ่เป็นซะ เดี๋ยว เป็นซะ โอ้ใส่บ่เป็น สามหกสิบแปด บวกห้า หนึ่งสองสาม หกร้อยหนึ่งครั้ง ศูนย์บวกเจ็ดบวกหก บวกเจ็ดบวกหก โอ้ยลูกสื่อที่ลบคำผิดมันกระบบใส่บ่เป็น ต้องรุ่นนี้ ต้องรุ่นนี้แหละ หกบวกหกเป็นสิบสอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่ห้าหก หกเจ็ด แปดเก้าหนึ่ง จับคู่ก็คือแปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขออกไปที่ แปดเจ็ด สุดท้ายท้ายสุดมันจะแม่นไหม แต่เลข พวกนี้มันเข้าอยู่เพราะว่า มันเยอะ <laughs> ไม่อยากเอาบวกเยอะเนาะ เลขที่เอาคือสามสี่ ห้า แปดเก้าแปดล่างมันนี่แปดเจ็ด เอาใส่หมื่น หนึ่งสองสาม บวกห้าคงที่นะคะ โอ้ยตามมองบ่เห็นแล้วสิบ่ได้ลงเลขแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วเนาะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ร้อยหนึ่งครั้ง สิบสามครั้งหน่วยหนึ่งครั้งเยอะมากเยอะมากเยอะมาก ไม่ได้เอาตัวเดียวนี่แหละ <laughs> ว่ามันมาหลักสิบเอาหลักสิบแล้วเนาะ ก็คือสี่ แปดสามยี่สิบสี่ บวกห้า สามสามเป็นเก้า สามห้าสิบห้า บวกแปดเก้าสามเป็นเจ็ด บวกแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดบวกห้า บวกหนึ่งเป็นสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ดบวกสองเป็น หก จะมาหกอีกมั้ยนี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกห้าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้เจ็ด แปด แปดอีกเด้นี่ มันจะมาอีกแปดเด้นี่ เน้นตัวข้างหลังดิ เจ็ด เจ็ดมา หนึ่งหกหนึ่ง สามแปดสี่แปด สี่ไม่ต้องเอาแล้วเพราะว่ามัน จับคู่สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่แปด หกเจ็ด หกแปด สองหาง แปดเก้าสิบสิบเอ็ดแต้มหนึ่ง ดูแต้มก่อน ดูแต้มหน่อยสิ แต้มหนึ่งก็มีด้วยนี่ดิ แต้มมันเยอะเอาสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แต้มสี่ นี่แต้มสี่ได้ หกแต้มสามได้ เจ็ดแต้มศูนย์ศูนย์ก็มีอยู่เลยแต่มันมันไม่ชน ชนสี่ตัวเดียวเลยแต้มสี่ เจ็ดอันนี้แต้มหนึ่งก็มีอยู่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด นี่ก็แต้มหนึ่งก็ได้อยู่ ตัวนี้ตัดออกไปเนาะ จัดไปหกแปดนะคะ หกแปดในแต้มสีเต็มๆเลยแต้มที่มันชนเนี่ย <laughs> งวดที่แล้วชนชนไปที่หกนะ งวดที่แล้วแต้มชนที่หกเลยนี่หกหกโอ้ยเอาหกอย่างเดียว มันห้าก็มีได้นี่ ห้าก็ชนตัวนี้ก็ชน เสียหัวหมดเลย อันนี้มันชนที่สามสี่ห้าสามสี่ห้า สามสี่ห้าสามสี่ห้า สี่เด็ดเด็ดคือสี่ ตัวเดียว นี่แต้มสามก็ได้อยู่ แต่ไม่เด่นเท่านี้ โอ้เสียดายอะไรตัดมันทิ้งเนาะ แต้มสามแต้มห้า นี่แต้มศูนย์ ไม่ไม่มี มีสูตรเดียว แต้มหนึ่งก็ไม่มีมีสูตรเดียว นี่แหละ แต้มสามแต้มสี่แต้มห้าไม่มีแต้มห้าออกไปแล้วเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแคปไว้ลุ้น หกแปด สามแปด หกเจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า